สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Huawei MatePad Pro สิบสองจุดสอง นะครับ เป็น PaperMatte Edition ด้วยก็คือเป็นหน้าจอแบบผิวเรียบด้านนั่นเองนะครับเขาก็มากับปากกาและก็คีย์บอร์ดนะครับ เป็น Huawei Glyph Keyboard ซึ่งเป็นตัวที่ปรับปรุงใหม่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้จริงๆ น่าสนใจมากสำหรับสาย productivity นั่นเอง เราแกะกล่องมานะครับ ด้านในก็จะเจอกับแท็บเล็ตนะ แล้วก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์ให้ด้วยนะครับ จะอยู่ด้านใน เอาไว้เช็ดจอครับ เออ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ M-Pencil สาม นะครับ ตัวเดียวกับ MatePad Pro สิบสามจุดสอง เลยตัวนี้แทบไม่มีdelay นะครับ เขียนปุ๊บมาปั๊บ ไม่มีการลากแล้วมาทีหลังนะ ตัวนี้มี Huawei Glyph Keyboard ด้วย รองรับเทคโนโลยี Near Link เช่นเดียวกันนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ออกแบบใหม่ trackpad กว้างขวางนะครับ คีย์บอร์ดตัวปุ่มเนี่ยเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊กเลย แล้วก็สามารถพับเก็บได้ง่าย มีช่องเก็บปากกาด้านในนะครับ และวัสดุสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับรุ่นนี้ก็มากับหน้าจอขนาด สิบสองจุดสอง นิ้วตามชื่อเลยนะครับ มากับจอ Tandem OLED เกรดเดียวกับ iPad Pro ตัวล่าสุดเลย แล้วก็เคลือบผิวด้านเรียบสนิทนะครับ จะเห็นว่าผมรีวิวเนี่ยอังไฟเนี่ยโอ้โหแทบไม่เห็นไฟสะท้อนเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีสำหรับหน้าจอนี้ แล้วก็ยังคงความสว่างสามารถดูหนัง ฟังเพลงเล่นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ ร่วมกับการเขียนการทัชสกรีนที่ลื่นไหล อันนี้ผมว่าเป็น innovation ละกันนะครับสำหรับการใช้งานแท็บเล็ตแบบใหม่แบบสับเลย เพราะว่าค่ายคู่แข่งไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ความบางของตัวเครื่องเนี่ยห้ามิลกว่านะครับ ถือว่าบางมาก ๆ เลยพกพาง่ายครับลำโพง สี่ ตัวกระหึ่มนะ แล้วก็มีสแกนนิ้วด้านข้างนั่นเอง ฝาหลังเนี่ยเป็นสีทองแล้วก็มีลาย texture คล้ายกับผ้าไหมนะครับผมว่าก็สวยงามดี luxu ดีนะ ระบบภายในมากับ HarmonyOS สี่จุดสอง นะครับ การใช้งานก็จะเหมือนกับ MatePad Pro ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ตัวนี้รองรับเฉพาะ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ สามารถลงได้ ลง Google ได้ผ่านวิธี MicroG แล้วก็ Gbox นั่นเองนะครับ ที่เหลือใช้งานได้หมดเลยครับ จะเป็น Canva Microsoft อะไรต่างๆ นะครับ ส่วน Paperclip เนี่ยไม่รองรับแนวนอน อันนี้อยากให้เขาทำใหม่เหมือนกันนะ แต่ก็ใช้ CapCut ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าจออะไรต่างๆ ได้ตามปกติเลยนะ แล้วก็มี Super Device ครับสำหรับใครที่ใช้ Huawei Pura เจ็ดสิบ อะไรอย่างนี้เราก็สามารถใช้งานร่วมกับแท็บเล็ตได้เลย แล้วก็มี Storage ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ให้มาแบบจัดหนัก จัดเต็มทีเดียวนะนะโอเค เรื่องของอการใช้งานอื่นๆ ก็จะมีเรื่องของอตัวเขาเรียกว่าอะไร M Pen Zone นะครับที่เป็นแอปสำหรับการจดบันทึกนะ แล้วที่ผมชอบคือ Go Paint ครับ ตัวนี้โกงมากๆ แล้วเวอร์ชันล่าสุดอะ Brush หรือแปรงมีให้เลือกเยอะมาก คือสำหรับใครที่เป็นสาย drawing วาดรูปอะผมว่ามันโคตรชอบแน่นอน เพราะว่า ไม่ต้องซ้ำอะไรเพิ่มเลยครับ มันมีแปรงมีอะไรต่างๆ ให้เลือกเยอะ มี tools ต่างๆ ให้เลือกเพียบนะครับ ใช้งานไม่ยากเมนูมินิมอลแล้วก็รองรับ layer ได้เป็นร้อยเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายวาดภาพแบบละเอียดมากๆ เราสามารถวาดแล้วก็ Export มาใช้ในโซเชียลอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ และที่สำคัญคือ ดับเบิลยู พี เอส Office บน อ่า huawei รุ่นนี้เนี่ย ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เทียบเท่ากับของ Microsoft นะครับ พาดพิงเลยละกัน เพราะว่าเฮ้อมันทำได้เนียนขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็การใช้งานต่างๆ ง่ายนะครับ มีทั้ง Word Excel PowerPoint อะไรต่างๆ ครบเลย อย่างไรก็ดี ถ้าคุณใช้ Microsoft อยู่แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับ กล้องหลัก สิบสาม ล้านพิกเซล อันนี้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ เอาไว้ถ่ายเอกสารสแกน คิว อาร์ ต่างๆ ได้ วิดีโอถ่ายได้ โฟร์ เค นะครับ ก็เป็นกล้องเซตเดียวกับ MatePad Pro สิบสามจุดสอง นั่นเอง ภาพรวมของ MatePad Pro สิบสองจุดสอง PaperMatte Edition เนี่ย ผมว่าก็เป็นแท็บเล็ตที่ทำการบ้านมาดีมากๆนะครับ ทั้งเรื่องของการออกแบบเคสที่มีช่องเก็บปากกาด้านใน สามารถพับเพื่อเขียนวาดในองศาที่เหมาะสมได้ ตัวเครื่องบางเฉียบสวยงามนะครับ ลำโพง สี่ ตัว และแน่นอนว่าหน้าจออัปเกรดขึ้นสวยกว่าเดิม และแน่นอนครับ เป็นผิวเรียบด้านเหมาะสำหรับการดูหนังฟังเพลงเขียนบนหน้าจอนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าดีมากๆสำหรับใครที่ซื้อมาทำงานจริงๆนะ ไม่ได้เน้นแบบเร็วแรงอะไรมากนัก รอติดตามได้ครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้